ก็สวยสมบูรณ์ปกตินะครับ แต่ควรจะหมั่นตรวจดูข้างในบ้างนะครับ บางทีเราคิดว่าเราเห็นต้นไม้เราสวยแล้วเราก็เดินห่างๆไกลๆเดินเข้าไปก็เดินผ่าน ไม่ค่อยเข้าไปดูถึงข้างในมั่งว่ามีปัญหาอะไรนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ เท่าที่ดูก็มีนี่ครับบริเวณด้านในบางครั้งเราฉีดยาไม่ทั่วไม่โดนนะครับนี่ครับก็จะมีเพลี้ยกินนะครับ แล้วก็เป็นเชื้อราด้านใน สวัสดีครับ ผมณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ วันนี้เราก็มาดูต้นทุเรียนนะครับ ที่มีปัญหานะครับ มีปัญหายังไง เดี๋ยวมาชมกันครับผมเข้าใจว่าของเพื่อนๆก็จะต้องมีปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้นที่ไม่มีปัญหาดูใบทุเรียนนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ เป็นทุเรียนดินเหนียวนะครับอำเภอเมือง จังหวัดนครนายกตำบลวังกระโจมนะครับ ค่า pH ดินก็ 4.5 ถึง 5.2 นะครับ ถามว่าสวยแบบนี้ทำไมมีปัญหาเจอแล้วนะครับ ลองมาชมกันนะครับ นี่นะครับปัญหาที่เราเจอนะครับก็คือ การดูแล ไม่ทั่วถึงนะครับ ด้วงครับเจาะ เขาจะชอนเข้าไปแล้ววางไข่ข้างในนะครับ ตัวนี้นะครับนี่เต็มไปหมดนี่นะครับ เขาจะตัดท่อน้ำเลี้ยง ของต้นนะครับ ก็จะส่งผลให้นี่ครับ ทุเรียนทรุดโทรมนะครับ ส่งน้ำเลี้ยงขึ้นไม่ได้มันขาดช่วงครับผม เพราะฉะนั้นนะครับท่านใดที่มีต้นทุเรียนนะครับ มันตรวจสอบแล้วก็ฉีดพ่นยานะครับ พวก ฟิโปนิลนะครับ ฟีโปฟิโนฟอสนะครับ ก็จะสามารถช่วยในการป้องกันกำจัดได้ส่วนหนึ่งนะครับ ผมตรงนี้นะครับ
แบบนี้คือจะสามารถรักษาเขาได้อยู่ใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ตัวนี้เป็นเยอะแล้วนะครับ มีตายไปครึ่งหนึ่งแล้วฝั่งนี้ซีกนี้ตัดขาด แต่ด้านนู้นอาจจะยังอยู่ ถ้ารักษาแล้วตัวนี้หายหยุดนะครับ ก็จะมี เปลือกนะครับ เข้ามาหุ้มกันก็จะรอดนะครับหนอนก็เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาเจาะได้เหมือนกันนะครับนี่ตามตัวนี้นะครับผม ครับเพราะฉะนั้นนะครับ ท่านใด ที่มีทุเรียนงามๆก็แล้วแต่นะครับ ควรจะหมั่นเข้าไปตรวจดูนะครับนี่ครับ หมั่นเข้าไปตรวจดูทุเรียนของท่านด้วยนะครับ ในแปลง ไม่ใช่เห็นสวยก็ไม่เข้าไปดูนะครับ เพราะว่าพวกนี้ต้นไหนงามมากก็จะเป็นที่หมายตาของแมลงศัตรูต่างๆนะครับ ผม ที่เกิดปัญหานะครับนี่เห็นไหมครับ
กิ่งนี้ก็คือตัดทิ้งได้เลยใช่ไหมคะ
ควรจะตัดทิ้งนะครับ เพราะว่าเอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์อะไร ก็สวยสมบูรณ์ปกตินะครับ แต่ควรจะหมั่นตรวจดูข้างในบ้างนะครับ บางทีเราคิดว่าเรา เห็นต้นไม้เราสวยแล้วเราก็เดินห่างๆไกลๆเดินเข้าไปก็เดินผ่าน ไม่ค่อยเข้าไปดูถึงข้างในมั่งว่ามีปัญหาอะไรนะครับ อย่างต้นนี้นะครับ เท่าที่ดูก็มีนี่ครับ บริเวณด้านในบางครั้งเราฉีดยาไม่ทั่วไม่โดนนะครับนี่ครับ ก็จะมีเพลี้ยกินนะครับ แล้วก็เป็นเชื้อราด้านใน เพราะว่า ปลูกสองต้นชิดกันความชื้นด้านในเยอะสูงนะครับ ก็จะเป็นเชื้อรา แบบนี้นะครับ ไม่โปร่ง แต่ต้นสมบูรณ์มากนะครับ ผมตรงนี้ก็มีการฉีดยาป้องกันกำจัดเชื้อราไว้นะครับ เพราะว่า เวลาเราเปิดน้ำหัวสปริงเกอร์นะครับน้ำมันจะกระเด็นขึ้นมาสองฝั่งส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นเทคนิคของใครของมันนะครับก็ แล้วแต่ท่านที่จะ เอาไปประยุกต์ใช้นะครับบางคนถามว่ามันจำเป็นด้วยเหรอจะต้องมาฉีดตรงนี้ความจำเป็น ต้องขึ้นอยู่กับหน้างานของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ ครับอันนี้ก็มีแมงปีกแข็งนะครับกิน มีเพี้ยกินครับ โดยรวมทั่วไปคืออยู่ในเกณฑ์ที่กินแล้วเรารับได้เราดูแล้วว่ากินแค่นี้มันไม่โทรมเราก็พ่นแค่นี้ไม่จำเป็นต้องเนียนกริบ 100% นะครับผมเพราะว่าทุกอย่างที่ใส่ลงไปนะครับคือต้นทุนในการผลิตนะครับผม ครับ การใส่ปุ๋ยนะครับก็ ถ้าแบบนี้ถ้าไม่เสียดายปุ๋ยบ้างนะครับมันก็กินไม่เยอะหรอกก็หว่านไปก็ได้กินทั้งหญ้าได้กินทั้งทุเรียน ทุเรียนเราไม่ได้ตัดหญ้าออก น้ำอาจจะไม่มากไม่มีผลเสียนะครับถือว่าโอเคแต่ถ้าเราตัดหญ้าออกน้ำเรามีไม่มากแล้วเราไปทำให้ความชื้นในการรักษาความชื้นของพุ่มมันหายไป การเจริญเติบโตก็จะชะลอลงนิดนึงนะครับต้นทุเรียนก็อาจจะโทรมลงนิดหน่อยนะครับก็ไม่มากยกเว้นขาดทั้งน้ำ เติมปุ๋ย แล้วก็ความชื้นต่ำนะครับอันนี้ก็จะเกิดผลเสียกับต้นทุเรียนเพิ่มขึ้นนะครับผมลองเอาไป ปรับใช้ดูนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่นัทมากๆค่ะสำหรับ EP นี้